ุกคนเขาซขา้สัมม่งมาลองซาร์เดอมือนี้ก็คือเป็นมือเกี่ยมการเกียมห่อข้าวสลาดมันจะเป็นยันเพนะราะว่าววหมดแล้วชิ้นส้าคหมดแล้วนี่เขาเป็นมือใส่บาตนี่นห่อข้าวประดับถิ็นมือนี้เป็นมือสิบห้าคำหกเดือนเดือน,น,เ,น,อน,เ,นอเดือนบเ,เนอ่อแม่นกเดือนเดือนเดือนเตาเดี่ยนเดี๋ยวนี้อเป็นเดือนห่อขา้าวอ สลากม erm ังคุณเนาะคาร์เทียมไปห้างหาการเทียมเพื่อที่เทปพ่อเขาสลากพนน่อเขาสลากเราไม่รู้แบบนั้นนะคุณเนาะอี้ท่านเปลี่ยนเป็นเมนูใหม่เมื่อว่าเออตัวนั้นท่านฮอลเฮดเป็นห่อเขาอนประดับตกแท่งเขาออกเป้งมาเขือนะคะที่เป็นไซส์ตัวเหลืองแต่ว่าเทนี่ฮันไปเอาสกูเขียวแล้วก็สกูขาวมาเป็นกาะเอาอันเดียว เอามะพร้าววมนนี้เขาใส่มะพร้าวนะทุกคนเอามะพร้าวซสิรในในในไส้ข้าวมันมาในก๋นประมาณนี้นะคะมาสิคะ Terima kasih telah menonton! ไข่กับเอดกับไกับบานกุ๊กีบ้านก,กุ๊ก ต่อเรื่องมาให้ประเทศี่ทันยามอ่อต่อเรื่องแองเจลาเ่องสูงพาพาพุกทีจะพูดจะมีทีกับมพูงได้หรอแม่อะแม่มาคืนน้อยแท็ต่องอ่ะ Hãy mà bố kênh Ghiền Mì ขราวโพนาุ้กาจันี้นค้ขาต้ง See that see that there no more the light so long I go to find the little one that is there ตอมมันมไ,ไม่ไวอะงานสนเรกกมเื่องานพ่อเตาเ่งดงาน่าลอยะตกรนลูแลมไปเอานัน Hãy subscribe cho kênh À. Đã Gõ để nhặt bỏ này. những video hấp dẫn

찍었던... 끼랑 어니다 到底。 คนเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าวันนี้เบิ่งส่งถึงสิบุกอยได้ดไ,ไล่เป็นได้น้องเนาะไปลอยปั่อยไปซีมไปเมื่อยสมัยนี่อันนี้ข้องน้องกุ๊กกี้กุ๊กกี้เท้ไปอันตาเครื่องตาข้องอยู่น,นับๆเฮ้ <สา S 1> ยซีอันนี้เนาะให้ไ,ไหปก่นให้เสื้อเรื่องะอะไรก่อน ข้อบุกิเทปได้ทุกคนถ้ามาม,ากมักไวตะดนสิงามคนสิอนไาวอ่นาเออค้บุกิคุยได้สาวอัดนทุกคนบุกิคิว่าวันนี้ได้ประมาณเจ็ดสิบอันนี่แหละในดาได้สาวไม่ชอมิได้วันนี้เฮาบ้ได้ห้อง่ายทุกคนแม่ตัดตองผิดพลาดอุ้ยตัวนี้งามไงตัวนี้นะ ออไอสซีตองเป็นไงไอีแม่ไปตัดเอามาไหมวะแม่อันี่นับต่อของเฮาตี สิฟากไปให้ไอ้บิ๊กมือนี่นะทุกคนไอ้บิ๊กชิได้กินแพ้อยู่บ้องวันนี้นะโอ้ไก่สอง 86แม่ได้ทางมดอยู่60เท่าเดิมกับแม่66อันไหมเนาะ,ะแม่เห็ดได้66อันนะทุกคนเนาะรวมๆทางมืดแถาเห็ดในหัวนี้ได้อยู่ที่86ก้อนคือถือว่าโอเคย,ยู่เอาลงมอเอาค้างเอา้าไม่มีไฟคือค้างได้เห็อ ไอ้จากซีประวัติโอ้เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินต้มนี่นะนี่เหาก็เริ่มค้างกนะันแล้วทุกคนเนาะค้างเพื่อพีซีให้มันได้กลิ่นไวๆนึ่งสักครู่นี้ดนคือนึ่งอันนั้นบอกนึ่งให้เดินโดนก่อนกันสักครู่กับแดงคือคือก,กันวะถ้าสักครูร่บะซุกนี่คือตักก้มนี่แล้วเนาะแต่ว่าตัวนี้เหมามากแบเลยเหมามนานกซึ่น้ำกระตุ่นแล้วน,น้ำกระต เฮาต้องใช้เวลาหนึ่งดดเนาะเพราะว่ามบุนเนอร์เนาะมันเป็นปลาตะกบก็กแทนๆๆแทนแทนเรียบร้อยทุกคนเมื่อน,นี้สิมาสิมให้ทุกคนเบิ้งว่าสิเป็นเดือนวันแล้วนี่โบได้สิมซ้ำเบิ้งวันนี้สิสิมโซเด้วยโบแทนฟุระไปปัดเด็กน้อยอันนี้เข้าไปจับแมงคามมาทุกคนเบิ้งดูได้ไล่ตัวอบอบอไปเก็บยุไซ บินนี่ไนเลยแถได้จักโตบินบินลงน้ำซาูนะได้จักโตนี่ให้ขึ้นระวังตัวตนไม้เด้ออลันเด้ยู่ยู่ต้องพงบดละยู่ค้องพวงกูมีว่ะโอ้ึงี่รู้บ่าอินยูัเปรตุ้เ็ว่ะข้องแม่ปลาเต้าก็มีก็ตันหนึ่งมีก็บมีกอันมีเนาะมีเออบ กินว่าขนมขนมมไปต้มห่าต้มสุแล้วทุกคนอันี้ไหมจับเอา้อไปชิมบ้องเอาเอ๊ะล้างมือเดไอ้ที่ตัวได้อลล้างมือก้อนวาอัี้จะ ไอ้เี้รู้สึกว่ามันเค็มชอกินะเอากินโซนเลยรีวิวรีวิวเทเซตนตีว่าม่นอเซตนตีมื่นเซตนตีมื่น ป็นแม่ตกเอ็ดวะเซ่บบ่เค็มบะเข็มิดนึงเนาะบ่พอดีวะพอดีมาก็คือไล่่ะยกปู้ใหแม่ยกปูนให้แม่เอาไมเอาอยู่ไหนฮันไม่เก็บไปทิมก่อนเก็บไปทิมมาชิชิบด กินมือนะแล้วก็มีเตอ์แก่นหน้อยๆสัคูสักคูสักคูบอลสักูสูมันเข้มเลยเนาะมันบัวานเนาะเหนวานว่าคุณิมาหาซื่ออะกดไปกูเรียนก่อนเอ่อคุณกันลิงเก่งมากจุ๊บงดงยันงยันเดอรอะไรเห เสร็ม like ยังเสร็มไหมเส็มยังอ <athletes> mm ีกแค่ร้อยร้อยสี่อืออ๋เลยสี่ทุกคนตอนนี้ก็คือเอาให้เขาต้มข้นุ่มสุกแล้วไปที่เหี่ยมห้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ได้สิ่มไปแล้วรู้สึกว่าเขาต้มสซีบบวบค่อยแซ่บป็นได้เพราะว่า มันเกิดรถซัดเข็มขึ้นมาหน,นึ่งแม่ใส่เกลียดหลายพ่อทุกคนมันเห็ดให้เข็มละกะมาสักฟูไม่ค่อยเน้อปดัดเดอนละมันเห็ดให้สักฟูแข็งหนึงหนึ่งวัดแล้วนี่โอ้ยแซมแห้งวัดแล้วนี่นะจนรับโบพอก,ก,กินวัดแล้วนี่นะเดี๋ยวมือหน้าซีเอาตองมาตัดไปมักไว้แล้วแบบให้แม่จุกจางแล้วเขาเอามาเห็เนะเดกินเองสินะพี่ซีแซมซีเอฟซีมือโซฟีมือกินเองนะในคลิปนี้กินไปก่อนเด้อทุกคนเดอ้อไว้เจอกันในคลิปหน้ามือจะพาทุกคนไปใส่บ้านในมือ ห่อเขาสลากกับมืออื่นเนี้ยพ่อเขาสลากเขาซได้ยายห่อเขาสลากกับน้องทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิดนีจบไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย